Hi Bear Family Welcome to ShiroKuma Channel เราอยู่กันในเกม Identity ไฟว์ นะทุกคน วันนี้พี่จะไปเล่นตี้อะไรกับตี้ของพี่นะทุกคน ไปดูกันปะ ไชน่าทาวน์
ว้าว
พี่อยู่ไหน
อืมเออพี่ก็พี่อยู่ตรงไอ้สวยๆอ่ะที่ชอบมีท่ออ่ะ
ตรงไอ้สวยๆที่ชอบมีท่อ น้องอยู่ใกล้ๆหันหน้าประตูพี่
โอ้ my god
ได้ยินเสียงฟึบ
จินอยู่ท้ายแบบ
พี่ฮันอยู่ต้นไม้กำลังไปบ้านสองชั้นที่ปีนได้
เออพี่ก็ได้ยินเสียงเหมือนกัน อือฮึ
จินอยู่แถวกำแพงที่มันเป็นแบบกำแพงจีนๆอ่ะ
อ่ะพี่อยู่ตรงเนี้ยไอ้หน้าไอ้สวยๆนั่นแหละ
โอ้ my god รู้สึกใกล้เข้ามาทุกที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 
เราจะได้ปั่นไหมอ่ะ
นั่นสินะพี่ เขาจะหาว่าเราป่วนเพราะเราปั่นไม่ได้เพราะเขาเนี่ยแหละ
โอ้ยพี่ไปก็ได้จอนสีพี่ไปก็ได้
เรามาอวด skin พี่ อื้อหือ มีคนพยายามจุกไปแล้วฮิวไป แล้วก็โดนฟาดหัวไปหนึ่งทีพี่
อือฮึ
ห้า ฉันชนะ ฉันได้ห้าสิบ เอาว่าเขา เขากำลังพุ่งมาทางน้อง
พี่กำลัง
เขาปาล่มมาแต่เขาไม่มาพี่
เอาชิปหายแน่ก้องแก๊งไม่โดน
กองแก๊งไม่โดนช่วยเลยพี่ช่วยเลย อ๋อเขาเห็นฉันว่ะ <laughs> ลืมดู เขาเห็นน้องนี่เอง
วิ่งไปเอานอนของพี่
วิ่งไปเน่าตายข้างหน้านะ
ไปละ
ให้ตายเถอะ
เอาจินอยู่ไหน
พี่วินฮิวตัวเองไหมพี่
อยู่ได้ไงเราฮันอยู่กับพี่เนี่ย
อ้าว ป่ะป่ะ เดี๋ยวพี่ปั่นเครื่องนี้เสร็จก่อน ไม่เสร็จสักทีเครื่องเนี้ย เดี๋ยววิ่งไปยึกยักยึกยักเดี๋ยวก็
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วเดี๋ยวพี่ฮิวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ฮิวตัวเอง
นู่นนี่นั่น เสร็จหนึ่ง
มันไปจากพี่แล้ว
อวดความสวยไปหนึ่งที
เป็นรี แอบไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยค่ะ ท่ออยู่ตรงฮันเตอร์เลยพี่
บ้านสวยๆเหรอ
โอเค
โดมอ่ะ
อืมโดมสวยๆนั่นแหละพี่เกิดตรงนั้นแหละ
พี่เกิดที่ท่อ
ทำไมฮันไม่เข้าใจเราเลยเราแค่อยากจะปั่นก็แค่นั้น
ใช่ไม่ได้มาป่วนซะหน่อยใจเย็นๆสิเธอ
Okay.
เอาลิน
พี่ไม่มีไทยอ่ะหมีก็ไม่มีใช่ไหม
มีพี่ มีน้องมีไทย
เอออ่ะ
วิ่งจะวิ่งมาทางเดียวกันทำไมวะ เป็นลูกเป็ดกันเหรอ
มีทางอื่นให้วิ่งไหมล่ะ
ฮันมันวิ่งตามพวกแกไปอ่ะ
ไม่น้องอยู่ชั้นสองน้องไม่ได้วิ่งตามใครไปทั้งนั้น
เอาลิน
อ่า
ฮิวตัวเองด้วยความรวดเร็วทันใจ
พี่มาซ่อมต่อ
ฮิวไปอีกนิดนึงด้วยความรวดเร็วและทันใจเอาว่าหลอนแล้วหลอนแล้วคราวนี้เดี๋ยวน้องๆดูนะว่าแม่งเขาจะเฝ้าเลยเว้ย
จันจิมีไทยจันจิมีไทย
น่ะเห็นไหม
อ้าว
เดี๋ยวเครื่องสุดท้ายจะไปปั่นเครื่องไหนดีวะเนี่ย
หลอนใครหลอนใครช่วยแล้วช่วยแล้ว
โอ
พี่ไม่ได้เอาพี่ไม่ได้เอาเห็น
้ย
ใครปั่นอยู่วะตอนเนี้ย
เครื่องมา พี่หาเครื่องไม่เจอ
โอ้ย
พี่หาเครื่องอยู่เว้ยพี่ไม่ได้เอาเห็นเครื่องมา
พี่
ได้ยินเสียง
เขาแวะมาตีน้องแล้วก็กำลังตามหลินไปพี่พี่เครื่องอยู่ตรง
ใกล้ๆนี้มีเครื่อง โอ้ย
ตรงเก้าอี้หน้าเก้าอี้หลินเลยเนี่ย
ลินตาย
หนึ่งตุยไม่นะกาจะขึ้นหัวพี่ในไม่ช้าแน่
นี่เป็นการซ่อมเครื่องที่ไม่ถูกต้องนะน้องๆการถอดรหัสเครื่องไซเฟอร์ที่ไม่ถูกต้องเลยเขย่าเครื่องแล้วก็เขย่าเสาแล้วก็ทุบทุบทุบ
ๆก็ไม่ใช่ เออเครื่องนั่นไงเจอแล้วโอ้โหพี่อ้อมมายันถึงเนี่ยนะ
เครื่องเดียวกันไหมล่ะเครื่องเดียวกันไหมล่ะหน้าเก้าอี้หลินพี่หน้าเก้าอี้หลินมาแล้วไปก่อนเด้อพี่วินพี่วินดี้
ก็ใช่ไง ก็เลือกแล้วไงเลือกที่จะจู๊
มานี่เขาเอาน้องเขาไม่เอาพี่เขาหมั่นไส้ในตัวฉันว่ะไม่เขาห่วงเครื่อง
เนาะ เปลี่ยนเครื่องดิเครื่องอยู่ไหนอีกอะ
เนี่ยเขาเห็นใครมาเขาก็จะแบบว่ามาตีอ่ะพี่ <laughs> ไม่ได้ป่วนนะเนี่ยไม่ได้ป่วนใจเย็นๆเขามาปั่นเนี่ยมาปั่นเห็นๆเลยโอ้ยโดนตีหัวแล้วหนึ่งที
เครื่องอยู่ไหนหมดเนี่ยเจอแล้ว
พี่ปั่นเลยพี่ปั่นเลยเดี๋ยวน้องกับจอนจีจะอยู่เครื่องนี้แหละเขาไม่เอามองฮิวมาหรอหรือว่าเขาห่วงเครื่องขนาดนั้นวะนั่นน่ะ
เขาห่วงจริงเว้ย
ห่วงจริงจังนะเธอจ๋า อ่ะจอจีลากยาวๆลากยาวๆอย่าโดดลงมานะมึงโอ้โหพูดไม่ทันขาดคำโดดลงมาทำไมวะเขาจำได้ว่าจอนจีมันนั่งแล้วตายแล้วพี่มันเอาอะดรีนาลีนมาเปล่าวะพี่
อืม ใช่ไม่รู้อ่ะ
แปดสิบเก้าสิบพี่เก้าสิบเก้าแต่ว่าเขามาเอาฉัน
อืม
พี่หมีช่วยช่วยหมีด้วยเออเขาห่วงเครื่องเขาอยู่ที่เครื่องเลยพี่
อือฮึ
เขาเปลี่ยน skin มามาพังเครื่องแน่เลยอ่ะโอ้ยไม่โดน
แก แกเห็นอะไรไหมเก้าเก้าแล้วจ้า
โอ้ย พี่พี่อย่านะพี่อย่าเพิ่งจุดนะพี่
<chuckles> เออใครว่างไปรอที่ประตูคนหนึ่งดิ
ไม่ว่างอยู่กับฮัน
รู้
ไม่มีใครว่างเลยจอจีตามหลังน้องอยู่เป็นลูกไก่แล้วเนี่ยพี่
ฮันเตอร์ตามจอนจี
น้องอยู่หน้าประตูแต่เขาตาแดงแน่พี่
ที่จุดได้ยัง เออพี่ก็ว่างั้นแหละเขาอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากพี่เลยเขาโดนฟาดเหรอทำไมเขาเต้นท่าแปลก
นั่นนี่ทำไงดีวะเนี่ย
เขาโดนฟาดพี่
ๆเต้นท่าแปลกๆกูละขำ
เขาจะหาว่าเราป่วนก็เพราะมันเนี่ยแหละพี่โอ้โหเขาเปลี่ยน
น้อง
skin มาพี่เอ้ยเปลี่ยน skill มา
โอ้จบแล้วชีวิตกู
เขาเปลี่ยน skill มาพี่เป็น skill พังเครื่องอะเพราะฉะนั้นเขาไม่มี tele เอ้ยไม่มี teleport แน่นอนพี่
<chuckles> กูไม่ไปแล้วตรงเนี้ย
จอนจีตาย
เออพี่รู้ว่ามันตายหมี
หืม
แกไปได้ไปเลยนะ
น้องอยู่ชั้นสองยังไม่ได้อยู่หน้าประตูพี่น้องเฮ้ยเขามาเขามาทางน้องเขามาทางน้อง
คือ ทางแก
กลับไปอีกประตูกลับไปอีกประตูพี่กลับไปอีกประตูอ้าว
อ่าผู้ล่ายอมแพ้
เป็นยังไงกันบ้างน้องๆสำหรับตี้หมอสี่ของพี่นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่หมีด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า See ya.